มาดูของแท้นี่ Makita เจาะให้ดู ดอกใหญ่ๆเลยใหญ่สุดเจาะเหล็กภายในดอกเดียวครับแพ็กเกจเขามาอย่างนี้ สังเกตตรงนี้ อันนี้คือ มุมคมตัดของเขานะครับ จะสามารถเจาะได้ แบบดอกใหญ่ๆเจาะเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดแกนไม่หลุดซะก่อนนะครับผมเอาดอกใหญ่สุดเลย ดอกนี้1/2ปิดไว้ดูมุมคมตัดเขา อันนี้รับเองนะ เพราะว่าใช้งานไปเยอะพอสมควรแล้วใส่เลย จับปลาล็อกให้แน่น หลุดไปเยอะแล้ว ผ่านการใช้งานมานาน โอ้โห สภาพ จับยึดชิ้นงานให้แน่นนะครับ กลัวมันเหวี่ยงนะครับ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ เดี๋ยวมันจะเหวี่ยง ก็ยึดชิ้นงานให้แน่น เดี๋ยวซูมเขาให้ดูอีก หล่อเย็นนิดนึงด้วยน้ำเปล่าเฉยๆนะครับ ไม่ใช่น้ำหล่อเย็น ก็เสียบปลั๊กเปิดปึ๊บเจาะเลย ดอกเดียวนะ ปึ๊บ แทงเข้าไป ปึ๊บ ยกหน่อย แทงปึ๊บ ยก แทงปึ๊บ เรียบร้อย เป็นไง แต่ต้องยึดชิ้นงานให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดเจาะอย่างนี้ ไม่งั้นมันสะบัดนะครับ อันนี้ไม่มีเงินซื้อปากกา ถ้าเกิดมีปากกาจะง่ายกว่านี้ อ้าปากแล้วก็เอาชิ้นงานเสร็จแล้วก็ล็อกชิ้นงานให้แน่น เจาะเอาปากกาออก คลายปากกาออก เอาชิ้นงานออก เอาใส่ใหม่ ง่ายครับ ถ้าเกิดมีจิ๊กยิ่งง่ายกว่า แต่เราไม่ค่อยได้ ทำชิ้นงานชิ้นนี้ ก็ นะดอกใหญ่ดอกเดียวเจาะได้ แต่ต้องรับคมให้เป็นนะครับ ของหายไปไหนแล้วล่ะ นั่นแหละ ต้องรับคมให้เป็น ไม่ใช่รับมั่วๆนะ ก็ประมาณนี้ครับ